มองฟ้าคลึมอยู่บนถนนมีเม็ดฝนที่ร่วงมาดูผู้คนสับสนวุ่นวายไม่เห็นมีใครมองมาเคยคิดคิดจะลองสักครั้งอยากชวนคนอยู่ข้างทางใครสักคนที่ไม่รู้จัก แค่ขอเป็นคนร่วมทางตอนเย็นเย็นทุกวันแอบมีฝนในใจทุกวันหมดเวลาทำงานคงทำให้ว่างเกินไปจากตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดีไม่มีที่ไปจากนี้ ที่เดิมไม่มีอีกแล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหนจากตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดีทุกวันก็เป็นอย่างนี้และคงจะเป็นอย่างนี้ไม่รู้ถึงเมื่อไหร่นานแล้วนะที่เคยมีเธอให้ไปเจอดทุกวัน คยนัดกันได้เจอที่เก่าอย่งน้อยก็พูดคุยกันกลับบ้านมาก็อยู่คนเดียวไปที่ไหนก็เหมือนกันจะผู้คนยิงมากเท่าไร่แต่เสียงในใจเงียบงันตอนเย็นเย็นทุกวันอามีฝนในใจทุกวัน หมดเวลาทำง,งานคงทำให้ว่างเกินไปจากตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดีไม่มีที่ไปจากนี้ที่เดิมไม่มีอีกแล้วไม่รู้ว่าอยู่ไหนจากตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดีทุกวันก็เป็น คงจะเป็นอย่างนี้แบบนี้ถึงเมื่อไรก็ยังไม่รู้ไม่รู้จะไปไหนดีไม่มีที่ไปจากนี้ที่เดิมไม่มีอีกแล้วไม่รู้อยู่ไหนจากตรงนี้ก็ยังไม่รู้จะไปไหนดีทุกวันก็เป็นอย่าง ชีวิตคงเป็นอย่างนี้แบบนี้ตลอดไป